กะหรี่พิษณุโลก กะหรี่พิษณุโลก บักศักดิ์เด้อ เสื้อตัวเก่าหั่นล่ะที่ว่าได้ ตัวนี้ล่ะ ที่ว่าแขนกุดแขนขาด เดี๋ยวถ้ามีอีกงวดหน้า ป๋าสุนัยว่า กูจะมาสร้างสถานการณ์แม่งในประเทศไทย ไปหาเอายางตีนรถมาเผานำถนนเล่น <laughs> เอาถนนหลักซะก่อนนะ บ่ให้รถเที่ยวซื่อเนี่ยแหม ลองเบิ่งกับเราว่าพวกกู นำป๋าสุนัย หลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วลองว่ามันนี่เด้อ เข้าใจไหม บ่มีเสียชีวิต เข้าใจไหม เข้าใจไหม บ่มีฮอขึ้นคือบักศักดิ์วางแผนไว้จากหมู่ลาว อยู่สหรัฐอเมริกา เข้าใจไหม บักมาร์คซักเกอร์เบิร์ก มึงอยู่ซื่อ มึงอยู่ซื่อเรื่องนี้ แล้วลองว่ามันแน่ เข้าใจไหม ประเทศไทย เข้าใจไหม ซ้ำ 60 ล้านคนนี่นะ แสนกว่านะเสียงกูนะ ลาวก็เลือกตั้ง สส. เทื่อล่าสุดอยู่อุดรธานีเนาะ ได้หลายกว่าหมู่เนาะ อุดรธานี สามอำเภอ หนองหาน ทุ่งฝน บ้านดุง บ้านดุงสาม บ้านดุงสาม สามอำเภอเนาะ ได้หลายกว่าหมู่แล้วครับ อดิศักดิ์ ธานีเนียมนะ หมู่เอาลงซื่อๆ เนี่ย อย่าปาก อย่าปากนะ วันนี้นะ แซวไปหลายๆ กัน